สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 4 ค่ะที่เรายังคงมุ่งมั่นในการนำเสนอเนื้อหาให้คุณผู้ชมได้รับทราบรายละเอียดในเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยธรรมาภิบาลสันติวิธีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและการเมืองภาคพลเมืองที่ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและ TNN ช่อง 16 ค่ะถ้าเกิดพูดถึงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เราจะเห็นว่าทั่วโลกได้รับผลกระทบกันในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆกับระบบทางการศึกษาได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะคะหลายประเทศโรงเรียนต้องปิดตัวลงไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกันค่ะเราต้องมีการขยับวันเปิดเทอมจากช่วงเดือนพฤษภาคมไปเป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 และมีการเตรียมความพร้อมถ้าเกิดสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นจำเป็นต้องให้เด็กๆเรียนอยู่ที่บ้านที่เรียกกันว่าเรียนแบบออนไลน์นั่นเองในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับการเรียนรู้แบบออนไลน์แต่ณเวลานี้เป็นภาคบังคับที่เราต้องปฏิบัติจริงแล้วค่ะภาคบังคับที่ว่านี้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นนะคะแต่เราต้องการให้วิกฤตในครั้งนี้มาเป็นโอกาสทางการศึกษาของประเทศไทยที่จะมีการพัฒนาระบบการเรียนการสอนแบบต่อเนื่องไปในระยะยาวนั่นเองเอาเข้าจริงๆประเทศไทยของเรามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนสำหรับการเรียนในระบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีอุปกรณ์คุณครูพ่อแม่ผู้ปกครองและตัวของเด็กนักเรียนวันนี้ช่วงเวลาของรายการ The Key เราจะมาพูดคุยกันกับ The Key ของเราเพราะยังไงก็ตามการศึกษาต้องไม่มีความเหลื่อมล้ำทุกคนต้องเท่าเทียมกันไวรัสมรณะนี้เลื่อนการเปิดเทอมได้แต่ไม่สามารถฆ่าการเรียนรู้ของเด็กๆได้ช่วงหน้ากลับมาคุยกันกับ The Key ค่ะ
คุณคะ
อือฮึ
พอดีฉันแอบมองคุณมาสักพักแล้วนะคะ ช่วยรับไว้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
เปิดอ่านเลยก็ได้ค่ะ
คือจริงๆผมไม่ได้ป่วยนะครับ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเด็กทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาเด็กบางส่วนขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรากลับหันมามองเด็กๆในประเทศไทยของเรามีข้อมูลออกมานะคะเด็กภายใต้การสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ประมาณ7ล้านคนที่ได้รับผลกระทบแต่พวกเขาก็ต้องเร่งทำการปรับตัวเราต้องหาวิธีการในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้ในโลกออนไลน์แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีณเวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นภาคบังคับแล้วที่จะทำให้ทุกอย่างสามารถเดินหน้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เรื่องของการเรียนรู้แบบออนไลน์ถือเป็น New Normal ที่เราจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศเอาเข้าจริงๆเด็กและทุกภาคส่วนเกี่ยวกับการศึกษามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับดร.อำนาจวิชยานุวัติเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ พูดถึงการเรียนออนไลน์เอาเข้าจริงๆประเทศไทยเราพร้อมแค่ไหนแล้วจาก 100%
เราต้องย้อนนิดหนึ่งนะครับย้อนจากการที่เกิดสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ในช่วงเวลานั้นช่วงเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่พวกเราได้สัมผัส ความรู้สึกว่า ต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องรองรับละ
ค่ะ
คือเราไม่มั่นใจว่าการเกิดภาวะวิกฤตโควิด -19 ที่เกิดเนี่ยมันจะเป็นการเดินต่อไปยาวขนาดไหน แล้วมีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยนบ้าง ก็คิดกันท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านณัฐพล ทีปสุวรรณว่า มีนโยบายว่า เครื่องมืออะไรล่ะถามสพฐ.
ค่ะ
ถามกระทรวงศึกษาเครื่องมืออะไรล่ะที่จะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ได้ที่อยู่ที่บ้าน ไม่ต้องรวมตัวกันคนเยอะไม่ต้องอยู่ที่โรงเรียน
ค่ะ
ความปลอดภัยเด็กก็สำคัญ โควิด -19 การแพร่ระบาดเราไม่รู้ว่าจะมากน้อยขนาดไหนประเมินสถานการณ์ไม่ได้เลยช่วงนั้นประเมินสถานการณ์สัปดาห์ละสัปดาห์ แล้วก็รอดูมติครม.รอดูพรก.ภาวะฉุกเฉินรัฐบาลออกมารอดูสถานการณ์ของการประเมินของโลก ก็ลองคุยกันพอคุยกันแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่มีนาคมถึงพฤษภาคมเนี่ย ผมคิดว่าที่จะเปิดเทอม16พฤษภาคมเนี่ย แกปเวลาขนาดนี้ มันเป็นเวลาที่เราต้องสนใจ
ค่ะ
พอไหมกับการที่ทำอะไร ก็ลองดูว่าเอากลับมาดูอะไรล่ะเป็นเครื่องมือ ในเวลานั้นเราก็นึกอะไรที่เราที่มีอะไรไม่ต้องใช้เงิน อะไรที่ทำอยู่แล้วเราเรียนอยู่แล้ว ก็สิ่งที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ 9 ในการที่ให้มูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม เรียนรู้เรื่องของใช้ DLTV เนี่ย
ค่ะ
เรียนรู้ทางไกลเนี่ยกับโรงเรียนที่ขนาดเล็กครูไม่ครบชั้นไม่ครบเอก เรียนทางไกลอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อก่อนเรียกครูตู้
ค่ะ
ที่อยู่ทีวี เสร็จแล้วก็ เรียนอยู่ 15,000 โรงเรียน 15,000 โรงเรียนนี้ก็ยังเรียนอยู่ใช้อยู่แล้ว แล้วทางมูลนิธิก็มีเครื่องมือนี้อยู่แล้วเขาสอนตั้งแต่อนุบาลไปถึงม .3 มีแผนการสอนมีสื่ออะไรต่างๆครบถ้วนหมดเลย
ค่ะ
วันนี้ก็ได้รับความกรุณามหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ 10 ก็เพิ่มเติมต่อสืบสานปณิธานต่อยอดรัชกาลที่ 9 เพิ่มวัดอะไรก็เรียกเครื่องไม้เครื่องมือที่เติมเต็มทำให้กระบวนการเรียนการสอนนั้นสมบูรณ์มากขึ้น โดยมีแอปพลิเคชัน ผ่าน YouTube มีการถ่ายทอดที่มีระบบของกล้องอะไรต่างๆทันสมัยมาก
ค่ะ
ห้อง ถ่ายทอดที่หัวหินเนี่ยวังไกลกังวลเนี่ยโอ้ยดีมากสวยงามมากสวยงามไหมครับว่าทุกอย่างนั้นพร้อมที่จะให้คุณครูเก่งๆนะครับมาเรียน มาสอนให้กับเด็กกับเราที่โรงเรียนในห่างไกลได้
ค่ะ
โดยพื้นฐานคือเด็กที่ด้อยโอกาสเดิมนะ
ค่ะ
เด็กที่ขาดแคลนนะครับ ก็ พอหารือท่านรัฐมนตรีท่านก็หารือทางท่านประธาน มูลนิธิคือท่านพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณและคณะกรรมการ ท่านก็น่ารักมากท่านก็ยินดีที่จะเพื่อประชาชนคนไทย ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็ ส่งพระมหากรุณาธิคุณที่จะให้พวกเราชาวไทยนั้นได้เรียนรู้จากเรื่องนี้อยู่แล้ว เราคิดว่าสิ่งนี้สำคัญ ก็เลยหารือกับกสทช.ว่าทำอย่างไรที่จะมีช่องทีวีให้เด็กได้เรียนรู้ บอกต้องการเท่าไหร่15 ช่อง
ได้มา17ช่องนี่
15 ช่องตอนที่เราเจรจาครั้งแรก
ค่ะ
13 ช่องซ้ำไป
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เราคุยกันไปคุยกันมาจนกระทั่งว่ากสทช.ว่าเขาเอาช่องที่ฟันหลออยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้ทั้งหมด17 ช่องเพราะบวกกศนกับอาชีวะอีก2 แล้วก็โอเค
ค่ะ
ก็วันนี้จบแล้วช่องอะไรบ้างรู้แล้วนะครับจะเล่าให้ฟังมันก็พอสองอย่างมาจบกันก็เหลือม.4 ม.5 ม .6 ทำเองครับโสธครับเองที่ถ่ายทำกันอยู่
ค่ะ
คุณครูเราเตรียมอุดมคุณครูของบดินทร์เดชาสามเสคุณเก่งทำแล้วเราก็จะเตรียมความพร้อมพวกนี้ พร้อมประชุมครู ทั้ง 530,000 คนผ่านทางไกล
ค่ะ
วันนี้เริ่มเรียนรู้แล้ววิธีการผ่านทางไกล ได้เรียนรู้ในการที่สอน ท่านผู้อำนวยการเขตท่านผู้ปกครองทั้งหลายเรียนรู้กับเราแล้วเพราะว่าเราปล่อยระบบของการ ถ่ายทอดเนี่ยเป็นพับลิก
ท่านเลขาคะนิดนึงนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยดิฉันฟังท่านรองปลัดบอกไว้บอกว่าจะแยก
ครับ ครับ
on-site on air และออนไลน์คือที่พูดอยู่เนี่ยคือ DLTV เป็นลักษณะของการ
ครับ
on air การ on air นั่นหมายถึงว่าเด็กไม่สามารถจะสอบถามคุณครูได้
ครับ
ถูกไหมเป็นการสื่อสารเป็นการสอนเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้น
ครับ ครับ ครับครับ นี่คือเครื่องมือหนึ่ง
อืม
นี่เครื่องมือหนึ่งที่เราพูดว่าเราหาจุดนี้เจอเสร็จแล้วอีกเครื่องมือที่สองที่เราเจอของเราเองเดิมที่อยู่เนี่ย
ค่ะ
คือขณะนั้นเรากำลังทำเรื่องของแพลตฟอร์มที่ทำเนี่ยทำมาก่อนตั้งแต่นู้นตั้งแต่เดือนกันยายนปีแล้วแพลตฟอร์มนี้ขยับมาเรื่อยทำพวก
ค่ะ
สื่อต่างๆใส่ไว้ในแพลตฟอร์มนี้ให้คุณครูได้เอาไปใช้ยังไม่เสร็จ
ค่ะ
จะเสร็จเนี่ยประมาณมีนาพอดีเลย ความโชคดีของเราที่เราไม่ต้องใช้เงินใหม่ เข้ากับแพลตฟอร์มนี้เราก็เร่งเขาเสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้วใช้คำว่า DEEP
ค่ะ
Digital Education Excellence Platform เสร็จแล้วแพลตฟอร์มนี้จะให้ใช้ม.1 ม.1 ถึงม.6 ใช้ ตรงนี้คือเป็นออนไลน์
อ่า
ดึงออกแอปพลิเคชันหน้าจอ
ค่ะ
ออกทาง PC อะไร พวกโน้ตบุ๊กได้ แล้วแต่อุปกรณ์
ค่ะ
สมาร์ททีวีก็ได้
ค่ะ
ทั้งที่สองอย่างแล้ว
ค่ะ
on air ออนไลน์
อ่า
และ onsite อ่ะ
ค่ะ
onsite คืออะไร
ก็เรียนที่โรงเรียน
เรียนห้องเรียน
ค่ะ
โรงเรียนที่เรียนห้องเรียนได้ถ้าหมู่บ้านนี้ถ้าหมู่บ้านเนี่ยเขาล็อกดาวน์ไม่มีเชื้อโรคเลย ไม่มีการแพร่ระบาดเลยทุกคนอยู่ปลอดภัยทุกคนมีความสุขมากในการอยู่บ้านนี้
ค่ะ
จังหวัดผู้ว่าการจังหวัดบอกว่าโอเค เปิดได้เต็มที่เพราะเด็กก็หมู่บ้านก็มาสักโรงเรียนนี้ก็100
ค่ะ
กว่าคนเด็ก100 คนก็มาเรียนได้
ค่ะ
เขาไม่มีเชื้อโรคไม่มีใครมาเข้ามาใครเข้ามาก็
ค่ะ
screening คัดกรองแล้วนะครับครบถ้วนโรงเรียนก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิมีเรื่องของเจลล้างมือมีหน้ากากอนามัย ก็พอแล้ว
face shield ด้วย
face shield ก็ได้เพราะว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีเรื่องของอันนี้อยู่แล้ว
การแพร่ระบาด
แพร่ระบาดอยู่แล้วแล้ว social distancing ก็ไม่ต้องก็ได้เพราะมันไม่มีเชื้อโอเคถ้าไงก็เราก็
ค่ะ
control ไว้ก่อน
อ่า
control ไว้ อย่างนี้เป็นต้น 3อย่างนี้เราวันนี้เราถือว่าณเวลานี้เราพร้อมถึง
ค่ะ ค่ะ
70-80% อย่างไรก็แต่ความพร้อมเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจห้องเรียนผมเยอะ
ค่ะ
30,000 โรงเรียน เด็ก7 ล้านคน
ค่ะ
ครู 530,000 อย่าลืมว่าผู้ปกครองอีกที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกเป็น10 ล้านคน
ค่ะ
แล้วคนเยอะขนาดนี้ก็มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคนต่อต้าน
ค่ะ
คนที่บอกว่าต้องมีวิธีการใหม่ๆอะไรเยอะแยะเลยเราต้องสื่อสารให้ชัดว่าเราต้องการทำอะไร
แล้วอย่างกรณีของออนไลน์ที่เรียนสอบถามไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยนะคะความพร้อมมีแค่ไหนคือความพร้อมเหมารวมวัดรวมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอุปกรณ์คุณครูตัวเด็กรวมถึงผู้ปกครองด้วย
ครับ ครับ วันนี้เครื่องมือเราพร้อมแล้วทีนี้ก็ถามว่าพร้อมขนาดไหน ก็ชี้แจงครูแล้ว ชี้แจงผู้ปกครองแล้วชี้แจง ผู้อำนวยการเขตแล้ว
ค่ะ
เจ้าที่เกี่ยวข้องแล้วชี้แจงกันหมดแล้วประชุมชี้แจงทางไกลเรียบร้อยแล้วคำถามอะไรต่างๆถามมาตอบไปหมดแล้วแต่เราก็ไม่มั่นใจถึงเวลาหน้างานจริงๆปฏิบัติจริงๆคืออะไรเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่18พฤษภาคมถึง30มิถุนายนนั้น เรียกว่าเป็นช่วงทดสอบระบบนี้ในความคาดหวังของเราเนี่ยจะเจอว่า ระบบที่เราคุยกันเนี่ยทั้ง on air ออนไลน์ onsite เนี่ย นะครับหรือ on demand ด้วย on demand คือเปิดโทรศัพท์มือถือโอเคเปิดถามว่าทดสอบระบบแล้วปรากฏว่า มีอะไรที่จะปรับปรุง ความคาดหวังของเราคืออยากเห็นว่าบทบาทของ ครูเป็นยังไง ในการทำงานครั้งนี้ทดสอบเนี่ยบทบาทของผู้ปกครองเป็นยังไง บทบาทของนักเรียนเป็นยังไงความพร้อมอุปกรณ์เป็นยังไงความพร้อมในเรื่องคอนเทนต์ที่เราให้เข้าไปเนี่ยพร้อมขนาดไหน ทุกอย่างนี้มันหมายความว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียนรู้ร่วมกันเสร็จแล้วเราก็เก็บข้อมูลนี้มาปรับปรุงเตรียมตัวในการเปิดเรียน1 กรกฎาคม
หลักสูตรต้องปรับต้องเปลี่ยนไหมคะเพราะการเรียนแบบ หน้างานที่โรงเรียนกับการเรียนแบบ on air ผ่านจอทีวีและการเรียนแบบออนไลน์ผ่านทางคอมพิวเตอร์ ไม่เหมือนกันแน่นอน
คือหลักสูตรเนี่ยไม่เปลี่ยนแต่วิธีการจัดการเรียนการสอนเปลี่ยน หลักสูตรเราก็คือแบบปกติหลักสูตรจริงๆแล้วไปดูแล้วเนี่ยยืดหยุ่นมาก
ค่ะ ค่ะ
การเรียนการสอนเปลี่ยนเช่น เราเรียนออนไลน์เนี่ย วิชาปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เอาละโยกวิชาทฤษฎีมาเรียนก่อน เรียนวิชาจำเป็นมาเรียนก่อน ถ้าเปิดได้ไปโรงเรียนได้ใช่ onsite แบ่งนักเรียนสักถ้าห้องเรียนนี้30คนวันนี้10คน วันนี้10คน
ค่ะ
วันนี้10คนแยกกันไปหรือเช้าบ่ายอย่างละ10ไปเรียนปฏิบัติก็อยู่ที่คุณครูออกแบบ
โฮมสคูลในต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จคือที่ไหนแล้วหัวใจหลักของเขาที่ประสบความสำเร็จคืออะไรอะคะ
จริงๆแล้วความใกล้ชิดของพ่อ แม่ผู้ปกครองกับลูกแล้วเรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นลูกต้องการเรียนอะไรสอนลูกหรือนำลูกให้การเรียนรู้เนี่ยให้ตรงกับความต้องการของเด็กและก็ความต้องการที่สอดคล้องกับหลักสูตรทั้งหมด
ค่ะ
ถ้าผู้ปกครองเข้าใจ ทำให้กระบวนการเรียนรู้นี่เกิดขึ้นโฮมสคูลนี่แหละจะเป็นตัวที่ ทำให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ค่ะเอาเป็นว่านี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นเองนะคะที่ได้คุยกันกับท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะกลับมา unlock ไปพร้อมๆกันการปรับบทบาทของแต่ละภาคส่วนเพื่อให้การเรียนรู้แบบออนไลน์ประสบความสำเร็จได้จำเป็นต้องใช้หลักอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ท่านเลขาบอกไว้แล้วในขณะเดียวกันไวรัสโควิด -19 เข้ามาสร้างบรรทัดฐานใหม่และวิถีชีวิตใหม่ทางการศึกษาที่เรียกกันว่า New Normal แบบไหนช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ พี่คะ พี่
พี่คะ
ครับ
คือ หนูแอบมองพี่มาหลายวันแล้วอะค่ะ
ครับผม
ช่วยรับไปด้วยนะคะ อ่านเลยก็ได้ค่ะ
ผิดคนหรือเปล่าฮะคือ พี่สบายดีฮะ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ใครยังเห็นแก่ตัวอยู่เราอยากกระซิบเบาๆว่า
มีจิตสำนึกบ้างนะคะ
ตามนั้นเลยครับด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะในช่วงนี้มีกิจกรรมเพื่อที่จะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 4 และลุ้นรับของรางวัลเป็นกระเป๋าผ้าจากทางรายการค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมตอบคำถามมาว่าจากข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อเด็กนักเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กี่ล้านคนข้อ 1 ประมาณ 7 ล้านคน หรือข้อ 2 ประมาณ 10 ล้านคน ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันกับ The Key ของเราในวันนี้นะคะดร.อำนาจ วิชยานุวัติเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อสักครู่นี้ทิ้งค้างไว้แต่ละภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาต้องมีการปรับบทบาทของตนเองอย่างไรเพื่อที่จะให้การเรียนรู้แบบออนไลน์และโฮมสคูลประสบความสำเร็จจริงๆ
จริงๆแล้วถ้าเรากลับไปมองที่ผมเล่าให้ฟังทั้งระบบเนี่ย จะเห็นความน่าสนใจอยู่ 2-3 เรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งคือการเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆจะเห็นว่าความน่ารักของคุณครูที่ไปเจอกับผู้ปกครอง เดินจากคำว่าเรียกว่า walk in ไปหาผู้ปกครองที่บ้าน
ค่ะ
แล้วไปเจอสภาพของบ้านของผู้ปกครองจริงๆเรามีนโยบายเรื่องการเยี่ยมบ้านนักเรียนอยู่แล้วแต่ว่าการเยี่ยมบ้านนักเรียนนั้น ก็ไม่ได้ถี่เท่าขนาดนี้นะครับอาจจะไปทุกบ้าน
ค่ะ
วันนี้นักผู้ปกครองมีโอกาสได้ไปเกือบทุกบ้าน เจอเขาเรียกว่าเจอสถานภาพของผู้ปกครอง กับนักเรียน แล้วเครื่องไม้เครื่องมือความพร้อมที่จะเรียนรู้กับเรา
ค่ะ
มีการสื่อสารซึ่งกันและกันระหว่างผู้ปกครอง กับคุณครู แล้วก็เชื่อมโยงถึงนักเรียนนั่นหมายความว่า คุณครูก็เริ่มรู้บทบาทของตัวเองว่าฉันต้องเรียนต้องหาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ไปให้ผู้ปกครองช่วยดูแลเด็กให้เกิดกระบวนการเรียนรู้
ค่ะ
ผู้ปกครองก็จะคิดว่าถ้าฉันรู้เรื่องนี้แล้วฉันไม่รู้เรื่องอะไรจะถามคุณครูยังไง เสร็จแล้วทุกคนนั้นก็ช่วยกันในพัฒนาเด็ก
คือได้คุยกันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ให้เด็ก ครับเด็กเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
สิ่งเรื่องที่สองที่ผมเจอก็คือว่าคำว่า digital citizen หรือดิจิทัลที่เกิดขึ้นในวันนี้ เราเรียนทางไกลจริง on air จริง
ค่ะ
ออนไลน์จริง
ค่ะ
แล้วก็มี on demand จริง
ค่ะ
แล้วมี on-site ที่เราวัดแล้วที่จริงแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือต้องเรียนรู้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งบอกคุณครูให้เรียนรู้ เถอะ ก็ได้นิดนึงได้เท่าที่บอก
ค่ะ
เท่าที่ทำแต่วันนี้ต้องขอบคุณโควิด -19 ในความรู้สึกผมไม่ได้ต้องการให้เป็นโควิด
ค่ะ
-19 นะครับ
ค่ะ
หมายความว่าทำให้คนมีภาคบังคับ ในการที่จะปรับตัวเข้าสู่สถานการณ์เรียนรู้คำว่าดิจิทัลทำดิจิทัลนั้นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาพัฒนาผลการเรียนการสอนไม่ใช่เฉพาะเด็กครับตัวคุณครูเอง
ใช่ คือจะรู้สึกไม่พร้อมยังไงก็ต้องเริ่มลงสนามแล้วล่ะ
ครับ ใช่เรื่องที่สามที่ผมมองเห็นที่มองว่าการกระบวนการเรียนรู้ต่อไปจะเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่ใช่เรียนห้องเรียนคลาสรูมอย่างเดียว จะเรียนในการใช้บทบาทของผู้ปกครองได้ด้วยสื่อสารถึงแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราใช้ทีมอะไรต่างๆคุยกันได้แล้วหรือแม้แต่ ไลน์ที่เราเล่นประจำนี่แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรารู้แหล่งของการที่เรามีแพลตฟอร์ม
อืม
แล้วก็เรียนในห้องเรียนหรือแม้แต่มีครูเก่งๆที่อยู่ในช่อง YouTube เอามาสอนได้
ค่ะ
คุณครูจะปรับวิธีการเรียนการสอนแล้ววิธีการเรียนการสอนนั้นจะเปลี่ยนไปโดยมิติของการความรู้ของคุณครูและความตั้งใจของคุณครูและคุณครูจะพัฒนาเรื่องนี้ได้มากกว่าครับ
จะมี New Normal เกี่ยวกับการศึกษาอะไรอีกไหมคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่ากระบวนการเรียนรู้เปลี่ยน
ค่ะ
คือเด็กเองเนี่ยก็แสวงความรู้ได้มากกว่า ในกว่าเดิมนั่นคือการแสวงความรู้ที่จากช่องทางอื่นเนี่ยแสดงความรู้เพื่ออะไรอะเพื่อความบันเทิง
ค่ะ
เพื่อความสนุกสนานเพื่อเกม หรือสิ่งที่ไม่ดีแต่วันนี้พอมีช่องทางแบบนี้ถ้าคุณครูให้การบ้านไปเด็กก็เริ่มบอกอ๋อนี่มีแหล่งเรียนรู้แบบนี้แล้ว
ค่ะ
เขาเรียกว่าเด็กจะเรียนรู้ทุกอย่างที่บ้าน แล้วกลับมาเรียนมาดีเบตมา อะไร brainstorming กันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่โรงเรียนเขาเรียกว่า flip classroom
ค่ะ
เรียนกลับด้าน
ค่ะ
เรียนที่บ้าน
ค่ะ
มาสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่โรงเรียน
แล้วเราพูดถึงปัญหาอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยทุกด้านทุกเรื่องนั่นคือความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
ออนไลน์จะเข้ามาช่วยได้แค่ไหนหรือจะยิ่งทำให้มีความเหลื่อมล้ำและไม่เท่าเทียมกันไปกันใหญ่
ครับ คือ ยอมรับครับ ต้องยอมรับ อย่าโกหกกัน
ค่ะ
เหลื่อมล้ำแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งหมายความว่าองค์ความรู้เนี่ย การพัฒนาคนเนี่ยแหล่งเรียนรู้เนี่ยมีมาก
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเราส่วนกลางราชการเนี่ยต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยเขาได้
ค่ะ
ต้องพยายามผลักดันไปเรื่อยซึ่งเราเองก็พยายามที่หาเครื่องมือที่ให้โรงเรียนที่อยู่ห่างไกลเนี่ย มีพัฒนาการเช่นวันนี้เราพูดถึงโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
ค่ะ
อยากให้ทุกตำบลนั้นมีโรงเรียนที่มีองค์ความรู้พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม คือเช่นถ้าคอมพิวเตอร์พร้อม ไม่มีอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
จะมีความหมายอะไร
ไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ไม่มีความหมายอะไร
ค่ะ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยให้เราทำเรื่องของการที่ ทำอินเทอร์เน็ตครบทุกโรงเรียนและความเร็วสูง คาดว่าสิ้นเดือนนี้ครบทุกโรงเรียนแต่โรงเรียนนั้นก็ประมาณสัก
ค่ะ
96% เพราะบนดอยบนอะไรต่างๆที่ต้องใช้ ผ่านสัญญาณดาวเทียมอาจจะมีความเสถียรไม่เสถียรบ้างแต่อย่างไรก็แต่ก็จะพยายามปูพรมให้ครบที่คุยกับกระทรวงดีเนี่ยท่านปลัดกระทรวงดีบอกว่าเขาทำไปจ่อหน้าบ้านเกือบถึงหมดแล้วไฟเบอร์ออปติกนะครับแล้วก็ทางสวท ก็ไปเชื่อมต่อ สัญญาณต่อจากสายไฟเบอร์ออปติกนี้เข้าโรงเรียนถ้าสัญญาณดีทุกโรงเรียนแล้วเครื่องไม้เครื่องมือจะตามมาเอง เอาละถ้าบอกเงินไม่พอผมก็ต้อง เชิญชวนประชาชนพี่น้องทั้งหลายช่วยกันดูแลลูกหลานของท่านหรือใครก็จะมีบริจาคอะไรต่างก็ว่ากันไป
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องทำในเรื่องของการระดมทรัพยากรในหลากหลายรูปแบบงบประมาณด้วยส่วนหนึ่งกับความต้องการของประชาชนที่ดูแลประชาชนคนไทยด้วยกันผมเห็นแล้วแค่ตู้ปันสุขที่เรามีวันนี้ ถึงแม้ว่าจะมีพฤติกรรมที่อาจจะเบี่ยงเบนบ้างแต่อย่างไรก็มองเห็นภาพความสวยงาม
ค่ะ
การผู้ให้กับผู้รับ ถ้าเราคิดเรื่องนี้เพื่อจะดูแลเด็กไทยทั้งหมดเนี่ยก็มีคนจะช่วย เยอะเพียงแต่เราให้ชัดเจนแล้วกันกระทรวงสาธารณสุขชัดเจนว่าจะทำอะไรเพื่ออะไร ผมเชื่อว่าความเหลื่อมล้ำนั้นจะขาดหายไปไม่หมดก็น้อยลงไป
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านเลขานะคะที่มาพูดคุยมาอธิบายให้เราได้รับทราบไปพร้อมๆกันอย่างที่ย้ำกันไว้ยังไงก็ตาม1กรกฎาคม
ครับนะครับ
2563 ต้องเปิดเทอมไม่เลื่อนแล้วแต่พอเปิดเนี่ยจะใช้วิธีการในการเรียนรู้แบบไหนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยเรามีทั้งการเรียนรู้แบบ on-site on air ออนไลน์และ on demand นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 4 ของเราได้ตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้นะคะซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่องจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะนำเสนอเรื่องราวความเคลื่อนไหวทั้งเรื่องของการเมืองการขับเคลื่อนประเทศและที่สำคัญการเมืองภาคพลเมืองพวกเราทุกคนมีส่วนร่วมได้ค่ะการติดตามรายการของเรานะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งผ่านบอกได้แนะนำติชมรายการผ่านทางหน้าเพจ Facebook ของทางสถาบันพระปกเกล้า 20 ท่านแรกที่ส่งข้อความเข้ามารับของที่ระลึกจากทางสถาบันเลยวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วท่านเลขา อำนาจดิฉันณัชชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ